สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารคลิปนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมความงามของต้นเทพนิมิตนะคะ ต้นเทพนิมิตอยู่ในตระกูลของต้นสาวน้อยประแป้ง ต้นเทพนิมิตเป็นไม้มงคลปลูกไว้เพื่อประดับบารมี ปลูกไว้ตามบ้านเรือน ตกแต่งตามอาคารออฟฟิศจะมีความสวยงามมากเลยนะคะ ต้นเทพนิมิตจะมีลายด่างสามสีนะคะ ในหนึ่งใบจะมีลายด่างสีเหลือง สีขาว และก็สีเขียว ความด่างของใบเทพนิมิตจะมีความสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ลำต้นของเทพนิมิตจะมีลำต้นสีเขียว ก้านใบของเขาก็จะมีสีเขียว กระดูกใบจะมีสีเขียวลายสลับเหลือง วิธีการปลูกการดูแลก็เลี้ยงง่ายนะคะ วิธีการปลูกการขยายพันธุ์ของต้นเทพนิมิต โดยการตัดลำต้นของต้นเทพนิมิต ความยาวท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วปลูกฝังลงไปในดินก็ประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปของพี่ตุ้มออกมานะคะ สวัสดีค่ะ